หลักธรรมนำความสุขหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนามีหลักธรรมคำสอนมากมายแต่ในระดับชั้นนี้จะกล่าวถึงโอวาทสามศรัทธาในพระรัตนตรยัยและพุทธศาสนาสุภาษิต โอวาทสาเป็นคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาทำให้ผู้ปฏิบัติตามดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขโอวาทข้อที่หการไม่ทำความชั่วเบนจศีล 1. เว้นจากการฆ่าสัตว์ทรมานสัตว์และเบียดเบียนผู้อื่น 2. เว้นจากการลักทรัพย์หรือขโมยสิ่งของของผู้อื่นมาเป็นของตน 3. เว้นจากการประพฤติผิดในการมหมายถึงการไม่ล่วงละเมิดบุตรภรรยาหรือสามีของผู้อื่นรวมถึงการไม่แย่งชิงของรักของผู้อื่น 4. เว้นจากการพูดเท็จหมายถึงการไม่พูดโกหกหลอกลวงผู้อื่นการไม่พูดให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย 5. เว้นจากการดื่มสุราและสิ่งเสพติดโอวาทข้อที่ 2. การทำความดีเบนจะทำม 1. มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น 2. ประกอบอาชีพสุจริต 3. พอใจในครู่ครองของตนและพอใจในสิ่งของของตนมีแย่งชิงสิ่งของของคนอื่นมาเป็นของตน 4. พูดแต่ความจริงพูดถ้อยคำไพเราะพูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์ 5. มีสติสัมปชัญญะ ในการดำเนินชีวิตอยู่เสมอฮิริโอตาปะฮิริคือความละอายต่อบาปหมายถึงการไม่ทำความชั่วแม้ผู้อื่นจะไม่เห็นโอตาปะคือความเกรงกลัวต่อบาปหมายถึงรู้ว่าบาปเป็นความชั่วให้ผลคือ ความทุกข์ความเดือดร้อนเราจึงควรกลัวต่อการทำบาปหรือการทำความชั่วสังหะวัตถุ4ี่หทานคือการให้การรู้จักแบ่งปันสิ่งของของตนเองให้แก่ผู้อื่น 2. ปิยวาจาคือ การพูดจาสุภาพอ่อนโยนพูดด้วยถ้อยคำไพเร,ราะต่อผู้อื่น 3. อัตถจริยาคือการรู้จักบาเพ็ญประโยชน์ต่างๆเช่นช่วยทำความสะอาดชุมชนรักษาสิ่งแวดล้อม 4. สมานณตตา,ตาคือการรู้จักวางตัวให้เหมาะสมเช่น มีความนอบน้อมต่อผู้ใหญ่มีความเป็นกันเองกับเพื่อนๆนคารวะธรรมสี่หนึ่สัจจะคือความจริงใจความซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น 2. ธรรมะคือการข่มใจการรู้จักยับยั้งชั่งใจในการไม่ทำความชั่วทั้งปวง 3. ขันติคือความอดทนเช่น ความอดทนต่อความยากลำบากความอดทนต่อความเจ็บใจความอดทนต่อความเจ็บป่วย 4. จาคะคือความเสียสละความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจต่อผู้อื่นกตัญยูกะตะเวทีต่อครูอาจารย์และโรงเรียนกตัญยูหมายถึง การรู้สำนึกในบุญคุณหรือความดีของผู้อื่นกะตะเวทีหมายถึงการทำความดีตอบแทนผู้ที่มีบุญคุณต่อเราครูอาจารย์เป็นผู้มีพระคุณต่อสิทธ์เพราะได้อบรมสั่งสอนสิทธ์ให้เป็นคนดีและมีความรู้สิทธ์จึงควรสำนึกในบุญคุณและควรตอบแทนด้วยความเคารพ และเชื่อฟังคำสั่งสอนโรงเรียนเป็นสถานที่ฝึกฝนให้นักเรียนเป็นคนดีมีความรู้นักเรียนจึงควรแสดงความกตัญญูกะตะเวทีต่อโรงเรียนเช่นช่วยกันดูแลรักษาโรงเรียนให้สะอาดเรียบร้อยไม่ทำลายทรัพย์สินของโรงเรียน มงคล38 1. ความกตัญญูหมายถึงการรู้สำนึกในบุญคุณหรือความดีของผู้อื่นเช่นรู้บุญคุณของพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามารู้บุญคุณของครูอาจารย์ที่อบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดีมีความรู้ 2. สง่งเคระาะห์ญาติพี่น้องหมายถึง การช่วยเหลือญาติพี่น้องที่ประสบความเดือดร้อนเช่นให้คำปรึกษาแก่น้องช่วยเหลือทำทุระให้แก่ญาติเมื่อญาติไม่สบายโอวาทข้อที่3การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์หมายถึงการทำจิตใจให้สะอาด ปราศจากกิเลสสิ่งที่ทำให้ใจเศร้าหมองขุ่นมัวมีวิธีปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1. การสวดมนต์เป็นการทำให้จิตมีสมาธิดังนั้นพุทธศาสสนิกชนจึงควรสวดมนต์ก่อนเข้านอนก่อนและหลังทำสิ่งต่างๆ 2. การฝึกนั่งสมาธิเป็นการฝึกทำให้จิตใจสงบเช่นการนั่งสมาธิโดยกำหนดลมหายใจเข้าออกเพื่อให้จิตใจเป็นสมาธิและผ่องใสบริสุทธิ์จากเรื่องเศร้าหมองต่งตางๆ 3. การเจริญสติเป็นการฝึกจิตให้มีสติกำกับอยู่ตลอดเวลา เมื่อคิดหรือทำสิ่งใดก็ควรมีสติกําหนดรู้เท่าทันไม่หลงลืมไม่พลั้งเผลอทำให้สามารถป้องกันความผิดพลาดในการทำกิจกรรมต่างๆค่ะสรุปโอวาท3หัวใจของพระพุทธศาสนาโอวาทข้อที่1การไม่ทำความชั่วได้แก่เบญจศีล โอวาทข้อที่2การทำความดีได้แก่เบนจธรรมฮิริโอตป,ปะสังหะวัตถุสี่คารวาทธรรมสี่กตัญยูกตะเวทีต่อครูอาจารย์และโรงเรียนมงคล38ประการโอวาทข้อที่สการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ได้แก่ การสวดมนต์สรรเสริญคุณพระรัตนไตรยการฝึกสมาธิและการเจริญสติค่ะดังนั้นศาส,สนาทุกศาสนามีหลักคำสอนที่มุ่งสอนให้คนทำความดีการศึกษาหลักธรรมของศาสนาต่างๆทำให้เรามีแนวทางปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันเพื่อให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ